เลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไปตีความกันแล้วว่าระเบิดเนี่ยมันก็เหมือนเขาเอายิงเอาปืนยิงถูกไหมครับนะใช่ไหมแต่ว่าเขาไปยิงที่ระเบิดถูกไหมครับนะยิงที่ระเบิดถ้าเรา เราก็ต้องตอบโต้โดยการยิงระเบิดนั่นแหละถ้าพูดถึงจริงๆนะครับนะแต่ถ้าเขาเราระเบิดแล้วเราไปยิงเขาเลยในตะควายเลยเนี่ยนะ ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เราจะผิดผิดเองนะครับแล้วเราก็จะผิดอีกเหมือนกันเพราะมันก็ต้องหลายๆคนก็ไม่เข้าใจก็คือให้ลุยไปเลยให้ยิงไปเลยเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมว่าถ้าเราลุยไปเลยเราก็ยิงใช้ปืนยิงสวนเข้าไปเลยเนี่ย ถ้ายิงมันก็ยิงได้นะครับนะแต่เราก็จะกลายเป็นคนละเมิด เราก็จะแพ้ผิดสัญญาในสิบเอ็ดข้อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบโต้ด้วยสมเหตุสมผล ส่วนตัวผมก็เหมือนกันเราก็ต้องทำลายระเบิด ที่มันมันอยู่นะที่ที่ที่เราทำเห็นสนามอะไรต่างๆเราก็ต้องทำลายระเบิดแต่การทำลายระเบิดตามที่ที่เราไปขอพูดในสัญญาสิบสามข้อนั้นนะครับก็มีข้อหนึ่งใช่ไหมที่เราขอให้เขามาช่วยกันกู้ระเบิดแล้วเขาไม่มาถูกไหมครับนะพอเขาไม่มาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ก็ก็ต้องก็ยังยืนยันว่ากดดันขอให้เขาทำแต่ถ้าเขาไม่ทำนะครับนะเราก็ต้องสิทธิป้องกันตัวสิทธิป้องกันตัวนั้นก็คือ ก็ต้องทำหนังสือแจ้งให้เขาเลยหรือว่าแจ้งไปทางประเทศผู้สังเกตการว่าระเบิดเนี่ยมันเป็นมันทำลาย กำลังพลของเราถูกไหมครับนะและอาจจะทำลายกำลังพลของกัมพูชาด้วยก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราขอถ้าเกิดกัมพูชาไม่มาร่วมเราก็ต้องใช้สิทธิ์ ขอให้นานาชาติเข้ามาช่วยกับเราหรืออนุชาติต้องให้เราเราต้องใช้สิทธิ์ขอเราก่อนอรอก่อนถ้างั้นถ้าไม่มีใครด้วยเราก็จะถือโอกาสว่าเราขออนุญาต กู้เองจัดการเองนะจัดการเองนะครับนะจัดการเองแบบไหนอะถ้าส่วนตัวผมนะถ้าจัดการเองแบบไหนเราก็ใช้ระเบิดหรือใช้เครื่องมือทำร้ายระเบิดไอ้พวกนี้ไปเลยนะครับแล้วให้มันระเบิดแตกมันอาจจะไปฝั่งนู้นโดยเฉพาะแต่ว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขานะแต่เราบอกเราทำลายสนามทุ่นระเบิดของเราเนี่ยแหละครับเราก็อะไรเงี้ยเราใช้เราต้องไปหาเครื่องมือนะมาทำแบบนี้นะผมก็เชื่อว่าถ้าทำแบบนี้จะเป็นการตอบโต้ กัมพูชาที่ที่เจ็บปวดได้เหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำให้ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องให้ประเทศที่เป็นกลางพวกนั้นต่างๆนะครับนะเขาเห็นด้วยกับเราด้วยนะครับนะ คุณจระเข้บอกว่าคุณจีนัทจีนัทสวัสดีครับเอ่อ เอ่อมีข่าวบริษัทอิสราเอลเปิดดีลการค้ามีประเทศปริศนาในเอเชียสั่งซื้อศูนย์เล็ง อาร์ เอ ไอ สกัดกั้นโดรนจากอิสราเอลอ๋อครับอืมครับอ่าสวัสดีครับพี่อรพินสวัสดีครับนะยินดีครับผมครับอ่าวันนี้วันแม่นะครับทุกๆคนนะครับสวัสดีขอสุขสันต์วันแม่กับทุกตนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะอ่าข่าวคุณจระเข้บอกว่ามีอิสราเอลเปิดดีลการค้า อ่ามีประเทศปริศนาในเอเชียสั่งซื้อศูนย์ เล็ง เอ ไอ สกัดกั้นโดรนจากอิสราเอล อืม ทีนี้